สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อกีฬารวมนะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต IT นะคะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะราคา 8,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 180-200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะ42 บาทนะคะ42 บาท 43 บาทน้ำค่ะพี่ขอปิดจอประจำที่สดใส
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าขอไปต่อที่โปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าสายกีฬาอุตแรก
อะไรจ๊ะ
Converse จ้ะ
อ่า
สายกีฬาบ้างนะลูกค้าจ๋าขอไปที่โปรโมชั่นสายกีฬาลูกค้าจ๋าปกติหมวดนี้ราคาเต็มของเขานะลูกค้าจ๋าราคา 8,500 บาทบริษัทบัคใจดีไม่ขายค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคเอาไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าในราคา 6,500 บาทลดทันทีต่อกระสอบค่ะลูกค้าจ๋า 2,000 บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่งนะลูกค้าจ๋า43 บาทนะลูกค้าจ๋าลดเหลือประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า30เท่าไหร่นะคะเมื่อสักครู่32 บาทยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเนื้อผ้ากีฬาลูกค้าจ๋ามีทั้งแบบว่าเป็นผ้าไดฟิตผ้าไนลอนค่ะลูกค้าจ๋าคะมาในนี้อาจเป็นแบบว่าเสื้อกล้ามคอกลมคอปกคอโปโลนะคะเป็นเสื้อ NBA ค่ะลูกค้าจ๋าคะมาในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆค่ะมาหมดใช่ไหมคะน้ำคะค่ะมาหมดเลยนั่นเองสุดคุ้มไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ Adidas นะคะ
พี่เจอแบรนด์ไปเยอะนะพี่เจอ
อ่า
ASICS จ้าลูกค้าจ๋า ASICS ก็มา Converse ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์ถือว่าหลากหลายนะแต่ว่าเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้ยังไงไม่ได้การันตีต้องแจ้งลูกค้าก่อนนิดนึงว่าหมวดนี้เป็นหมวดกีฬานะคะแต่ว่าเป็นคุณภาพเกรด
ค่ะ
B นะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจจะบ้าง 5-20% ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคแต่ว่าของเขาจะมีส่วนมากจะเจอ2สีเยอะๆค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
สีขาวกับสีดำเอาง่ายๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากได้ประมาณ2สีนี้แนะนำเลยค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
แนะนำเลยเอารหัสนี้ไปเลยยิ่งคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคแล้วจ่ายยอดเพียง 6,500 บาทพอ
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะตัวนี้เป็นรีบอกค่ะ
ปา ASICS ค่ะลูกค้าจ๋า ASICS นะคะอาจจะมีแบบว่าสกรีนติดบ้างนะคะลูกค้าจ๋าไปแช่น้ำอุ่นเนาะค่อยๆดึงออกนะคะลูกค้าค่ะปาดเลิศมากอันนี้เป็นไนกี้ค่ะลูกค้าค่ะเป็นไนกี้เป็นเสื้อบาสนะคะไนกี้นะคะแนะนำค่ะลูกค้าค่ะหมวดนี้สำหรับราคาสมาชิกต้นทุนเหลือประมาณ32 บาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจ๋าแนวกีฬาแบรนด์ของเราก็จะเจอทั่วไปนะคะน้ำเอซงเอซิกอาดิดาสไนกี้พูม่าทั่วๆไปนะที่เราเจอกีฬารวมทุกอย่างลูกค้าจ๋าจะเป็นกีฬาทุกอย่างนะทุกประเภทของกีฬาเรารวมอยู่ในนี้เลย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้การันตีนะคะ แต่ละประเภทจะกี่ตัว แต่ละประเภทจะกี่ชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าเราขออนุญาตตีไปประมาณการกีฬารวมค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
รวมทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
ถ้าใจร้องเป็นเพลงนะ ต้องบอกว่ากีฬากีฬากีฬาธัญญาวิเศษ5 6,500 บาทค่ะ ได้เลยกีฬารวมนะคะ
เหนื่อยกับพี่แอ๋ว
เหนื่อยทำไมพี่ยังไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อยกับพี่แอ๋วอยากจะร้องก็ร้อง
ไม่อยากให้ลูกค้าเครียด
หนูเครียดแทนลูกค้า
แต่ลูกค้าบอกโอ๊ยเครียด เครียดถ้าดูไลฟ์สดเราสองคน
ขึ้นมากีฬากีฬาเมื่อกี้นี่เครียดเลยอ่ะพี่แอ๋ว อ่ะลูกค้าค่ะใครที่สนใจ CF ได้เลยใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ เราหลากหลายมากนะในวิธีการเป็นนะคะลูกค้าจ๋าอย่างแรกเลยสำหรับใครที่ซื้อสินค้าที่ไม่ใช่รายการโปรโมชั่นลูกค้าค่ะเป็นสินค้าราคาปกตินะครบ
ยังไงคะ
20,000 บาทค่ะได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทแล้วก็ได้เป็นสมาชิกเลยสมาชิกไม่มีวันหมดอายุหรือ step ที่2ค่ะลูกค้าค่ะใครนะคะที่อยากได้สินค้าราคาโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อสินค้าราคาโปรโมชั่นรวมกันให้ครบ 20,000 ได้เลยแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีส่วนลด 1,000 แต่ก็ได้เป็นสมาชิกเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุนะคะ
ใช่ค่ะ ฟังไม่ทันค่ะ ฟังไม่ทัน ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ อธิบายเร็วเกินไป หรืออธิบายไม่ค่อยเข้าใจ
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าสามารถโทรก็ได้เบอร์ที่หน้า Facebook นะลูกค้าจ๋าจิ้มได้ทุกเบอร์แต่เอาต้องเอาตรงๆนะลูกค้าจ๋าไม่ตรงโต๊ดโต๊ดปุ๊บมันโทรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะ
ไปติดใครก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
โทรไปบัคเสื้อผ้ามือสองหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ลุงกำลังกินข้าวอยู่ไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้
ไม่ใช่ ลูกค้าจ๋า
เลอขอบค่ะ
ไม่ได้ขายแนวกีฬาประเภทแบบนี้เรามีเป็นรายการอื่นนะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะบริษัทบัคเราก็ใจดีค่ะน้ำค่ะเกือบ10รายการจิ้มจิ้มไว้ก่อน
ค่ะ
จิ้มแล้วต้องสั่งด้วยลูกค้าจ๋าเพราะว่าสินค้าโปรโมชั่นของเรามีจำนวนจำกัด แนะนำสต็อกของไว้ก่อนอุ่นใจแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าค่อยๆทยอยออกมาขายก็ได้ ช่วงนี้หน้าฝนลูกค้าจ๋าดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาขายน้ำค่ะ ไม่จำเป็นต้องออกตลาดสด
ไม่จำเป็น
ตลาดนัด
ค่ะ
เช้าบ่ายลูกค้าจ๋าสามารถไลฟ์สดขายที่บ้านก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ ช่องทางทุกวันนี้เยอะจะน้ำจ๋า
เยอะมากสำหรับช่องทางไลฟ์สด
LINE TikTok YouTube Instagram อุ้ยเยอะเราตามไม่ทันนะ
ไม่ทัน
ลูกค้าจ๋าอันนี้ตามไม่ทันคือบางทีเราอยากให้ลูกค้าเปิดใจนะลูกค้าจ๋าเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้นะลูกค้าจากต่างประเทศจะสั่งยังไงต่างประเทศสั่งได้ค่ะลูกค้าจ๋าจะอยู่ประเทศอะไรก็สามารถสั่งซื้อกับบริษัทบัคของเราได้ เพราะว่าของเรากระจายสินค้าทั่วโลกนั่นเองค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ในไทยนะ ทั่วโลกนะลูกค้าจ๋ากระจายสินค้าได้เลยเช็คสต็อกด่วนๆซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะค่ะลูกค้าจ๋าเช็คสต็อกด่วนๆนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเราเปิดจองเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจไม่ว่าสินค้าหมวดไหนก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
หรืออยากได้หมวดนี้เอาไปขายแนะนำเลยค่ะลูกค้าค่ะสำหรับใครเป็นสมาชิกแล้ว 6,500 บาทสำหรับใครยังไม่เป็นสมาชิก 8,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าลดไปเลย 2,000 บาทนะสำหรับสมาชิกคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะลูกค้าจ๋าไม่มีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าน้ำพี่เจอแบรนด์เยอะนะ
จ้า
พี่เจอ ASICS พี่เจอ Mizuno พี่เจอแชมเปี้ยนพี่เจอโอ้ย Uniqlo พี่เจอแบรนด์เยอะมากค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็เจอเป็นพูม่าฟิลล่าไนกี้
พี่เจอนี่อาดิดาเนี่ยอาดิดาสเนี้ยพี่เจอไนกี้กับอาดิดาสพี่เจอเยอะมากแต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกทีสำหรับเรื่องแบรนด์ของเรานะแต่ว่าตอนนี้
อ่ะ ค่ะ
CF ไปก่อนน้ำจ๋า
ใช่ค่ะ
CF ไปก่อน CF ให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะชอบก็ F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  ได้เลยสต็อกไว้อุ่นใจแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นหมวดเสื้อกีฬารวมนะคะแขนสั้นมาแขนยาวมีคอปกมาคอกลมแขนยาวแขนสั้นมีมาหมดนะคะ 6,500 บาทเท่านั้นสำหรับกระสอบนี้แล้วก็สำหรับสมาชิกกับบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เจอเป็นเลอขอบด้วยค่ะพี่เอ๋ค่ะเลอขอบมาหลายตัวเหมือนกันนะค่ะมาค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ข้อดีมากลูกค้าค่ะเพราะว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็มีทั้งคอกลมคอโปโลค่ะค่ะมาในนี้ค่ะกีฬามาหมดค่ะจะเป็นฟุตบอลวิ่งนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นเนื้อผ้าไดฟิตใส่สบายค่ะลูกค้าจ๋าค่ะมาหมดตัวนี้เอซิกค่ะตัวนี้สวยๆเลยนะคะ
ค่ะ สวยอ่ะ ใช่ค่ะป้าน้ำค่ะสวยเลยอ่ะ
ค่ะ
ดูค่ะ
เอา
โอ้โหสีแบบ
กุสี แป๊บสิ
แปลมมากค่ะน้ำค่ะสีรสกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจากขอแดงบ้างค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ขอแดงนะคะสีแดงไซส์ประมาณไซส์ M ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีนะคะลูกค้าจ๋าไซส์ข้อบ้านเรานะคะบางครั้งอาจจะมีเป็นคล้ายๆกับไซส์เด็กโตใส่ได้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าแนวกีฬาเนาะสามารถใส่ด้วยกันได้เป็น free size ก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะค่ะมาในนี้เลย
ประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อกีฬารวม เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 8,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า180ถึง200 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า42 บาทค่ะ คืนกำไรค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคราคาเต็ม 8,500 บาทเราว่าคุ้มไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับที่เป็นสมาชิกบัคค่ะเอาไปเลยค่ะลูกค้าจ๋า 6,500 บาทลดเลยทันทีต่อกระสอบค่ะ 2,000 บาทจากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋า42 บาทลดเหลือนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการ32 บาทยั่วๆจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE Facebook ค่ะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามอีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ